สวัสดีแฟนเพจมาเลย789ครับแฟนมวยช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวยโอ้โหบรรยากาศหลังเกมคู่เอกของรายการครับ ศึกไทยพันธมิตร ที่เวทีมวยกองทัพอากาศสุบัติเตมีครับ ปลายยกที่5ยกสุดท้ายครับ บางคล้าน้อยครับแดงน้ำเงิน เพชรอันดา เสียหมายสกุลเมตตาครับ เพชรอันดา ก็หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ เป็นทางด้านบางคล้าน้อยครับร่มเกล้าสนุกเกอร์ขับครับเป็นฝ่ายชนะเพชรอันดา ไปแบบสุดมันครับ บรรยากาศหลังเกมครับที่
เป็นผู้ชายต้องไว้ลายเลือดนักสู้
เดี๋ยวเนี่ย
ว่ามือถึงเขาก็ถึงแล้ว มือถึงเขาถึงมือถึงเขาถึง ไม่ยกเลย
แต่ว่าหมอจะฟาดไปไหนฟาดอะไรฟาดไหนฟาดไหน
ลูกฟังแทง นี่มือจับอะไรมือไปจับไปก่อนทำไรอ่ะผมไม่ต้องจับบนฟังยกมันก็ถึงแล้ว
ก็มาเลย
โอ้ยทำกินมาถึงลำแล้วอย่าห้ามมาตู้ลงไหนระวังอย่างเดียวอ่ะฟังอย่างเดียว
พอแล้ว เอาละ
มวยเราแยกว่าบ้านชกว่าบ้านยกก็ทุ่งเตะก็ถึงยกเขาก็ทุ่งทุ่งเราก็แล้วลูกฟังแทงลูกแทงไม่มีเลย
ไม่ ต้องเดินว่างแทง จับ ขอโทษเลยลูกตั้งมานี่จับเพื่อส่งเดี๋ยวว่า
พอแล้วนาทีเดียว
ลูกจับหัวมันเอง
ลง
โทษหัวเอง
อันนี้นาทีเดียวพอแล้วคลิปเดียว
ไม่มันลงได้ยาวเดี๋ยวไปตัดเอาจริง ลงใน TikTok ไม่ได้
อาจารย์ครับ เกมการชกของน้องเป็นไงบ้างครับวันนี้
นะ
เกมการชกของน้อง
มันพูดไม่ออกแล้วจบหมดแล้ว ไม่เป็นอย่างที่สอนให้ตามที่วางแผนมาทำมา แต่ซ้ายแทงซ้ายกินเขาแล้วมันไม่ ก็ไปเสียลูกรวบเอวเขา
ยกสุดท้ายเลยใช่ไหมที่ล้มสองสามดอกทำให้
ล้มมา
น้องครับพี่ขอนิดนึงครับ รู้ไหมว่าเราได้เปรียบเขาพอสมควรนะความใหญ่ความยาว
พอมันเอวตั้งอายุเลยไม่ดิ้นแล้วไม่ปล่อยให้พันมัดนะฮักเรียบร้อย
จุดเปลี่ยนเกมที่ทำให้เราพลาดเนี่ยอยู่ที่จังหวะไหนครับ
ลม
มึงตัวไปเอง แต่มึงคว้างไปเขาไม่ตายห้องเลยไม่ให้รับจำได้
ไม่ไปรู้ฟังเลยบอกฟังฟังบอกเลยว่าฟังหยอกเขาว่าตึงแล้วอะ
โอ้โห มึงคว้างเขาตายห้องแล้ว ไม่รับชวนเรารับจำได้ มึงเขา
แกจะไปยืดตัวจับไหม เรายืดแกจะไป
ไปไม่ก็คุยอย่างนี้
เราจะไป
มึงต้องคว้างกว่านี้ต่างยาวต่างใหญ่ กล้ายก
ฟังกินเขาจะพูดแล้วฟังกินฟังนี่คุณเรียกเราไม่ได้ทีอ่ะ
รอเลยมึงต้องเป็นข้อจาเราจะน่าเราเลยรอบอกกองไว้แกก็ไม่ได้เข้าใจไหม
ฟังเข้าเอวถึงแล้ว
เข้าใจไหม มึงคว้างยังจบได้แล้วเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ทีมงานก็ บ่นนะครับว่าไม่ทำตามแผนน้อง
มึงต้องคว้างกันยังไง
อันนี้ทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
ฟังแทงฟังแล้วกิน
ก็อยากขอโทษทุกกำลังใจครับ
ฟัง
ที่วันนี้
ฟัง จบ
เอาชัยชนะกลับไปไม่ได้
แพ้
ครับก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้องครับผมครับ
มวยนี่เราแก้ต้องแก้ตั้งแต่ตอนพอแล้วไปฟังคำแพ้
ดูผู้ชนะบ้างครับ สำหรับ เพชรอันดาก็ทีมงานก็บน ทีมงานก็บนนะครับว่าไม่ทำตามที่บอกครับ เดี๋ยวเราดูผู้ชนะครับ นะ เราไปดูว่าผู้ชนะ โอ้ชกกันสนุกครับเบียดไปเบียดมาจนถึงยกสุดท้ายแล้วครับ ว่าเป็นทางด้านบางครั้งนะครับที่อาศัยความเก๋าแล้วครับ ความเก๋าเอาชนะไปในที่สุดครับยกสุดท้าย เดี๋ยวรอดูครับรอดูผู้ชนะครับผู้ชนะก็อยู่ฝั่งนี้ครับ
100 ปอนด์นี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย เป็น10 ปีแล้วมั้ง
ได้ครับ
ไม่โตสักทีครับโอ้โหเด็กดองก็ว่าได้ อาจารย์ด้วงดองก็เปล่า ไม่ได้ดองนะ
อยากให้โตอยากให้ได้100 110 130
โอ้ยครับสุดยอดมากครับสุดยอด
ด้วงครับ
มาผมมา
ครับ
เรียกมาถ่ายรูป
ด้วงครับน้ำหนักนี้เราจะโชว์ใครครับต่อไป
ผมใครก็ได้อย่าให้เกิน100 ปอนด์อย่างเดียวให้ผม97อะไรก็ได้อย่าให้เขาเกิน100 ปอนด์ผมต่อยทุกคนอะ ใครก็ได้ผมต่อยทุกคนเลยอย่าให้เขาเกิน100 ปอนด์
ถ้าใครก็ได้น้ำหนักอย่าให้เกิน100 ปอนด์
อย่าให้เกิน100 ปอนด์
ของเรายอมต่ำกว่า100 ปอนด์ก็ต่อให้หมด
เราต่ำกว่า100 ปอนด์ไม่เป็นไร
แล้วถ้าแบบนี้สมมติถ้าด่วน99เขาทำได้100 ปอนด์เนี่ย
โอ้รีบมาไวๆเลย จะได้ต่อยจริงหรือเปล่า100 ปอนด์ไม่กลัวอะไรประเทศไทยเราไม่กลัวใครอยู่แล้ว
โอ้วันนี้ชนะด้วยความเก่าเลยใช่ไหม เป็นไงบางคาน้อย
ครับแต่ไม่มีโอกาสได้ต่อยหรอกเบอร์
มาถ่ายรูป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 เลยมาถ่ายรวมกันหมดเลย
9 ไม่มีโอกาสได้ต่อย
เป็นไงบ้างครับหมด4 ยกดู
ยังคู่ขี้ครับยังคู่ขี้ครับ
วันนี้ที่ชนะเขาเลยเราคิดว่าเราชนะเขาลูกไหนครับ
วงในครับเข่า
เพราะว่าเราบล็อกแขนไล่แขนอยู่เลยนะโดยเฉพาะยกสุดท้ายนี่บิดกระตุกทำให้บรรยากาศกลับมาเลย อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
26ครับ
26 ปีน้ำหนัก100 ปอนด์
นี่ฮะ
สั้นๆเลยน้องฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์หน่อย
จันป้ามาแล้วจันป้า
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มีให้นักมวยคนนี้มาโดยตลอดขอบคุณ ทุกผู้สนับสนุนขอบคุณผู้ support โดยมาตลอดขอบคุณผู้ดูแล ทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับยินดีกับชัยชนะด้วยครับผม เนี่ยก็เป็นทีมงานของบางค้าน้อยครับที่ มีความสุขกันแล้วครับ เอาชนะไปแบบสุดมันแล้วครับเนี่ยทีมงานพี่เลี้ยงสตาฟเทรนเนอร์ก็ มาถ่ายรูปร่วมยินดีนะครับกับทางด้านบางค้าน้อย ร่มเกล้าสนุกเกอร์ครับหรือว่าบางค้าน้อยมรัตนบัณฑิตครับ ทีมงานนักเรียนเพื่อนในค่าย ผู้สนับสนุนก็มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามนะครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมของบางค้าน้อยครับ ครับ ก็ ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมคู่เอกนำรายการมวยไทยพันธมิตรก็จบลงไปแบบสุดมันครับเป็นทางด้านบางค้าน้อย ร่มเกล้าสนุกเกอร์เป็นฝ่ายเอาชนะ ทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไปแบบสนุกครับมาได้ล้มยกสุดท้ายครับที่ทำให้ ชนะไปแบบสุดมันครับ เดี๋ยวผมจะสรุปผล4คู่ที่ผ่านมาของมวยไทยพันธมิตรชัยซินบีมวยไทยคู่ที่2สิงห์ดำช.5 พยัคฆ์ชนะไม้แหลมท่าแซะยาส คู่รองของรายการแซมสันสิงห์บาลังทองครับพลิกยกสุดท้ายชนะการลงพันนิมิตไปสุดมัน และคู่เอกนำรายการเพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นะครับ บางคล้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์อาศัยความเก่าครับพลิกเอาชนะเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไปแบบสนุกสุดมันครับนี่คือสี่คู่ที่ผ่านมาในช่วงแรกครับช่วงที่2ก็ยังมีครับคู่ที่5ครับนักสู้บ้านแลมบ้ากับเพชรมรกตโรงเรียนราชวิทย์บางแก้วก็กำลังต่ออยู่ยกแรกครับแล้วคู่ที่6เพชรอรุณทอพาน49กับจงอางดำ พอเพชรไพวันครับคู่รองของรายการนายกการอบจ.อุบลกับ ราชประชานุเคราะห์42และคู่นำรายการช่วง2หนุมานมนูนอินช่วยกับ ชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งนี่คือสี่คู่ในช่วงหลังครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ